สวัสดีค่ะ พี่แอมกลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอมจะพาไปดูงานของ SOMAN นะคะวันนี้งาน SOMAN ของพี่แอมเข้าแล้วนะคะ งาน SOMAN ของเขาข้อดีของเขาเนี่ย ของเขาจะเป็นงานแว่นสองชั้นอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า อันนี้สีแบบว่าน่ารักมากนะพร้อมสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้นะคะ งาน SOMAN อันนี้นะ สีชิวของเขาเนี่ยจะออกแบบมานะคะ ให้เข้ากับสีหมวกนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ตัวของด้านในของเขานะคะ เป็นงานแว่นสองชั้นแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นตัวใส่แว่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้ งานของเขานี่นะคะ คุณลูกค้า ด้านในนี่นวมนิ่มมากเลยนะคะ งาน SOMAN นะ ด้านในนวมนิ่มมากๆนะคะ แล้วก็ของเขาเนี่ยความพิเศษของเขาเนี่ยของเขามาทั้งหมด3สีนี่สีชมพูอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็นงานสีฟ้านะคะ สีฟ้าแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สีสวยมากนะ เห็นไหมคะ สีชิวของเขาเป็นสีฟ้าตามกับรูปหมวกของเขาเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวนึงนะคะ คุณลูกค้า เป็นงาน SOMAN นะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ แว่นสองชั้นนะคะ อันนี้อยู่ที่ราคา 3,500 บาทต่อ1ใบนะคะ พร้อมโปรโมชั่นมีบริการส่งฟรีให้นะคะ ทั่วประเทศไทยเลยนะคะ นี่นะคะ ด้านบนเขานะคะ 3,500 บาทค่ะคุณลูกค้า พร้อมบริการส่งฟรีให้นะคะ และสิ่งที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะคะ ของงาน SOMAN ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวถุงผ้า ถุงผ้าของเขาเป็นแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า หมวก1ใบนะคะ1ชุดนี้จะได้กล่อง Limited Edition ด้วยนะคะ เป็นกล่อง Limited ที่ออกแบบมาเพื่อหมวกใบนี้โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็ถุงผ้านะคะแบบนี้นะคะ1ชิ้นนะคะ ในราคา 3,500 บาทถ้วนนะคะพร้อมบริการส่งฟรีให้นะ อย่างที่พี่แอมบอกค่ะ สต็อกของเราเนี่ยมากันแบบจุกๆเลยนะคะ นี่นะคะ คุณลูกค้า สีชมพู สีฟ้า สีดำนะคะ ของเขาเนี่ยจะมีทั้งไซส์ S M L แล้วก็ XL นะคะ นี่ให้ชมสีกันก่อนคุณลูกค้า สามารถทัก inbox ทางเพจได้เลยนะ ของเราบริการส่งของกันทุกๆวันเลยนะคะ ส่งของกันวันหนึ่งละ4รอบนะคะ นี่ กล่องสวยมาก นี่เห็นไหมเห็นกล่องไหม S M L XL ค่ะ ในราคา 3,500 บาทถ้วนนะคะ พร้อมบริการส่งฟรีให้นะคะ ใครสนใจทัก inbox ติดต่อด่วนเลยนะคะ ที่ 0949285865 นะคะ คุณลูกค้า ขอบคุณค่ะ